เนี่ย ต้องการอะไรล่ะต้องการความอบอุ่นถึงฤดูหนาวนะคะอ้าวข้อที่สองอ่านพร้อมกันด้านความเชื่อ ปลูกฝังเอาอ่านดังๆพร้อมกันลูก เอาใหม่เอาใหม่ด้านความเชื่อ
การปลูกฝังหรือการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นับถือ
อ้าวข้อที่สองความเชื่อจดลงไปนะคะจดลงไปด้านความเชื่อเกิดจากการปลูกฝังหรือ การอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่นะคะหรือผู้ใหญ่ในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยเขาก็จะสอนกันมาเป็นทอดๆนะคะคุณปู่คุณย่าก็มาสอนรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอนเรา เด็กๆก็จะเห็นว่านะคะในสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อต่างๆเช่น ชาวนาก็จะมีความเชื่อถึงการทำนาก็ต้องระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพสพเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการปลูกข้าวนะคะหรือ บางสถานที่ก็เชื่อในสิ่งที่เป็นอะไรคะก็เรียกว่าผีนาผีภูเขา ผีป่าไม้นะคะก็จะมีการไปเซ่นไหว้ นะเราเรียกว่าให้นึกถึงบาปบุญคุณโทษเวลาอะไรที่เป็นโทษก็เป็นไงคะจะสั่งสอนลูกหลานว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะจะไม่ดี อย่าไปทำอย่างนี้นะจะแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจะโกรธเอาโกรธแล้วก็จะมีผลมาถึงครอบครัวอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นมาในครอบครัวเรา เด็กๆก็เป็นไงคะเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่เล่าไหมคะ เรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่โน่นที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีข่าวเห็นไหมคะยังมีข่าวอยู่เรื่อยเลย เราเด็กๆเราฟังแล้วเราก็ไม่เชื่อแต่ก็เป็นไงคะ อ่านต่อลูก ตลอดจน
ตลอดจนของสิ่ง
เรื่องของ
เรื่อง ของสิ่งที่รับนำไป การปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา
เช่นบอกว่าเป็นเรื่องลี้ลับนำไปสู่การปฏิบัติทางศาสนาทำให้เราต้องเป็นไงคะ เรามา ตื่น ใส่บาตรนะคะทำบุญกรวดน้ำไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือ กิจกรรมทางศาสนาเช่นวันเข้าพรรษาเราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวเรามีความสุข ตักบาตรแล้วเป็นไงคะลูกแสดงว่า ชาวพุทธก็จะปฏิบัติในเรื่องของสิ่งที่ ด้านการกุศลนะคะปฏิบัติธรรมทำบุญตักบาตรกรวดน้ำปล่อยนกปล่อยปลา เช่นประเพณีทำขวัญข้าวนะคะประเพณีทำขวัญข้าวก็เป็นชาวนาก็จะมีขนมมีอาหารข้าวหวานไปเซ่นไหว้นะคะ ตอนที่ข้าวกำลังตั้งท้อง ก็ถือว่าเป็นไงล่ะ ถ้าเราปฏิบัติดีข้าวในนาของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์ที่เรา ลงแรงไปก็จะได้กลับคืนมาเช่นข้าวในนาไม่เสียไม่มีแมลงกินไม่มีอะไรคะ น้ำไม่ท่วมข้าวไม่เสีย ผลที่ตามมาก็คือได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ราคาดีก็มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะเด็กๆเคยได้ยิน นกแสกไหม เรื่องนกแสกเนี่ยก็บอกว่าเป็นนกอะไรล่ะ นกแห่งความตาย ใครได้ยินเสียงนกแสกเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าได้ยินเสียงนั้นก็ต้องมีคนตายนี่เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อใครได้ยินเสียงนกแสกก็อาจจะเป็นไงบริเวณนั้นอาจจะบ้านใกล้ๆบ้านเราอาจจะมีคนเสียชีวิต นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งเรา ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เรื่องของประเพณีวันสงกรานต์เห็นไหมคะทำไมประเพณีนี้มีทุกภาคก็เพราะว่า คนไทยเรา ระลึกถึงบุญคุณนะคะบุญคุณของพ่อแม่ก็เป็นไงคะทำบุญไปให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ววันสงกรานต์ถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยนะคะคนไทยก็จะไปร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รดน้ำส่งน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ ก่อเจดีย์ทราย ภาคเหนือภาคกลางนะคะแม้กระทั่งภาคใต้ก็ยังมีก่อเจดีย์ทรายในช่วงสงกรานต์นะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยเดินไป ก่อกองทรายนี่เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครไปวัดเนี่ยต้องเป็นไงล่ะเวลาเดินเข้าไปในวัดเวลากลับออกมาเราก็เหยียบทราย ออกมาด้วยใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่มีรองเท้าก็ติดเท้าเรามาบ่อยๆเข้าก็ทรายที่มันอยู่เต็มอยู่ในวัดก็ล่อยหลอไปเขาก็เลยทำพิธีว่าก่อ กองทรายขึ้นหรือทำบุญปัจจุบันนี้เขาใช้วิธีไปซื้อทรายแล้วก็มาบอกบุญว่าคนละ1กองครอบครัวละ1กองกองละ300 บาทนะคะนี่คุณครูเห็นบางจังหวัดยังมีอยู่ชาวบ้านก็เป็นไงคะลูกซื้อจะเอากี่กองล่ะบางคนก็ตามกำลังศรัทธานะคะแล้วก็มาก่อให้เป็นเจดีย์ทรายแล้วก็ทำพิธีให้วัดนะคะประเพณีสงกรานต์การก่อเจดีย์ทรายถวายตุง ถวายตุงนี่เป็นของภาคเหนือนะคะภาคเหนือตุงนี่ก็คือธงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเรียนตอนประเพณีแต่ละภาคนะคะอันนี้ให้ดูตัวอย่าง อ้าวข้อที่3ด้านวัฒนธรรม อ้าวอ่านพร้อมกันลูกด้านวัฒนธรรม
วัฒนธรรมเนื่องจากวิถีชีวิตผู้คนผูกพันกับ วัฒนประเพณีท้องถิ่นอย่างแน่นแฟ้น
เอาอ่านไม่ออกซะแล้ว
จึงเกิดวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวข้องกับการตองการเรือนเช่น
ข้อที่3ด้านวัฒนธรรมนะคะเนื่องจากวิถีชีวิตของผู้คนต้องผูกพันกับขนบธรรมเนียมประเพณี ท้องถิ่นนะคำว่าประเพณีท้องถิ่นนะคะลูกอย่างแน่นแฟ้นจึงเกิดวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการตั้งบ้านเรือนเช่นแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็ตั้งบ้านเรือนใกล้แม่น้ำนะคะใกล้แม่น้ำเพราะว่าเดินทางสะดวกใช้เรือในการสัญจรปัจจุบันนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเขามีถนนตัดผ่านก็เลยสร้างบ้านติดถนนจะได้เดินทางสะดวกนะคะแล้วก็ยังผูกพันกับขนบธรรมเนียมประเพณี เช่นประเพณีการตั้งบ้านเรือนเห็นไหมคะเมื่อกี้เราดูบ้านเรือนที่สร้างไปด้วยบ้านไม้แล้วแต่ก็ยังเป็นไงคะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ จบได้ยังคะด้านวัฒนธรรม ต่อลูกการตั้งศาลพระภูมินะคะ
เพื่อปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้านและผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
ด้านความอะไรลูกก็เรียกว่า ด้านวัฒนธรรมเราก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของการสร้างบ้าน การตั้งศาลพระภูมินะคะเพื่อปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้านและผู้ที่พักอาศัยในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข บ้านนักเรียนมีศาลพระภูมิไหมคะ บ้านแต่ละคนส่วนใหญ่แล้วจะมีศาลพระภูมิก็เพราะเพื่อให้ปกป้องคุ้มครองนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้น เช่นตัวอย่างนะคะศาลพระภูมิก็จะมีศาลพระภูมิใหญ่ศาลตายายนะคะเพื่ออะไรล่ะเพื่อปกป้องคุ้มครองผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นใครมาอาศัยก็จะได้ ดูแลปกปักรักษาด้วยนะคะเราเรียกว่าศาลพระภูมิเห็นไหมคะ สถานที่หลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเป็นห้างร้านโรงเรียนก็จะมีศาลพระภูมินะคะเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เจ้าที่ ได้ อยู่อาศัยร่มเย็นเป็นสุขคนที่อยู่อาศัยก็จะร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะคะอันนี้ก็คือด้านความเชื่อด้านวัฒนธรรมการทำบุญตักบาตรนะคะทำบุญตักบาตรก็เป็นเรื่องของความเชื่อ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็จะมีการแบ่งปันการให้นะคะการทำบุญตักบาตรก็จะได้กรวดน้ำไปให้ผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะคะเจ้ากรรมนายเวรเราบรรพบุรุษของเรา ทำให้เราเป็นไงทำให้เราเป็นสุขและก็ทำให้ผู้ที่ได้รับเป็นสุขด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะด้านอะไรคะลูกวัฒนธรรมนะคะข้อที่3มีอะไรอีกประเพณีอะไรคะ ประเพณีอะไรคะลูกอันนี้ ประเพณีลอยกระทงนะคะเป็นความเชื่อว่าเราเนี่ยต้องอาศัยแม่น้ำอาศัยน้ำในแม่น้ำมาดื่มมาชำระร่างกายมาใช้การเกษตรเมื่อถึงวันลอยกระทงเราก็ต้องไปบูชาพระแม่คงคานะคะไปขอขมาให้เห็นถึงอะไรคะลูกวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ประเพณีตักบาตรดอกไม้ นี่ก็เป็นความเชื่อว่า เมื่อถึงวันเข้าพรรษาโดยเฉพาะที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยก็จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง เป็นก็เรียกว่าดอกเข้าพรรษานะคะจะบานเฉพาะช่วงนี้ ผู้ที่อยู่ในละแวกนั้นก็นำดอกไม้มาตักบาตรนะคะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น วันพืชมงคลนะคะ วันพืชมงคลนี้ก็เป็นการส่งเสริมเป็นอะไรล่ะเป็นวัฒนธรรมที่ให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ด้านการเกษตรทำให้คนที่มีอาชีพเกษตรกรนั้นนะคะได้เห็นความสำคัญว่าแม้แต่ พระมหากษัตริย์ก็ทำไมรู้คะ ให้ความสำคัญก็เลยให้มีวันพืชมงคลมานะคะประเทศไทยเราเนี่ยปฏิบัติกันมายาวนานแล้ววันพืชมงคลก็เป็นการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรนั่นเอง ประเพณีสารทเดือน10นะคะชิงเปรตอยู่ที่เป็นประเพณีท้องถิ่นของภาคใต้นะคะ ภาคใต้เนี่ยเขาจะมีความเชื่อนะคะว่าประเพณีทำบุญเดือน10นั้น เพื่อบรรพบุรุษนะคะใครที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยพอถึงเดือน10เนี่ยโรงเรียน หลายๆโรงก็เป็นไงคะต้องปิดเพื่อให้เด็กๆและก็ผู้ปกครองเนี่ยไปทำบุญนะคะทำบุญเพราะอะไรล่ะนะคะเขามีเนี่ย เขามีบอก มีเครื่องเซ่นไหว้นะคะบรรพบุรุษแล้วก็เมื่อถึงเดือน10 2 ครั้งเนี่ยเขาจะทำขนมนะคะขนมต่างๆเพื่อตั้ง นำไปวัดแล้วก็ทำพิธีนะคะทำพิธีเพื่อให้บรรพบุรุษที่ตายไปแล้วนะคะได้มา รับอาหารเหล่านี้ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะเรื่องเดือน10เนี่ย เด็กๆได้ยินคำว่าเปรตไหมคุณครูเคยมาเล่าแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าคนที่ นี่เป็นความเชื่อนะคุณครูก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆคนที่ด่าพ่อด่าแม่คนที่ทำร้ายพ่อแม่เนี่ยก็จะไปเป็นเปรตตายไปแล้วจะเป็นเปรตปากเล็กเท่ารูเข็มมือโตเหมือนกับใบลานต้องเดินมือหนักอยู่เนี่ย ปากเท่ารูเข็ม ก็เลยทำไงล่ะไม่มีอาหารใด กว่าจะกินเห็นไหมปากเราธรรมดานี่เราก็กินปกติแต่คนเป็นเปรตเนี่ยปากเล็กมากเขาเลยทำขนมชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าขนมลาเป็นเส้นๆแล้วก็ค่อยใส่ปาก กว่าจะกินปรากฏว่าก็ตั้งสำรับแล้ว ชาวบ้านก็มาทำพิธีชิงเปรตก็คือเปรตยังไม่ได้กินนิดเดียวเองคนก็มาชิงไปหมดแล้วเป็นประเพณีนะคะเป็นความเชื่อแล้วก็เกิดความสนุกสนานนั่นเอง ปล่อยนกปล่อยปลานะคะเป็นเรื่องของการให้ชีวิตผู้อื่นนะคะให้ชีวิตผู้อื่นเราก็จะอยู่เป็นสุขด้วยให้ชีวิตนะคะคนที่ให้ชีวิตผู้อื่นก็จะ มีความสุข สุดท้ายนะคะ อ้าวเด็กๆวันนี้คุณครูให้ทำกิจกรรมนิดหนึ่งให้นักเรียนตอบคำถามดังนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีการพัฒนาการอย่างไรข้อเดียวนะคะ อ้าว ลอกโจทย์ลงไป ในสมุด ลอกโจทย์ลงไป เขียนข้อเดียวค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีการพัฒนาการอย่างไรนะคะ ข้อเดียวให้ใช้ความคิดตอบ ใช้ที่เรียนไปแล้ว3ข้อตอบเช่นด้านความคิดด้านความเชื่อด้านวัฒนธรรม เอามาเป็นความคิดของเรานะคะเอาลอกโจทย์ลงไป1ข้อและใช้ความคิดที่เรียนมาเมื่อกี้ เอามาคิดเป็น ความรู้ของเรานะคะ จะบนทั้งนั้น อ้าวลงมือทำค่ะ ต้องวาดลูกให้เขียนแก่ว่าเรา การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีการพัฒนา ลอกโจทย์ลงไปเลยนะคะลอกโจทย์แล้วก็ คุณครูให้ตัวอย่างแล้วด้านความคิดด้านความเชื่อด้านวัฒนธรรมตอบอย่างละนิดนะคะด้านความคิดเช่นเรื่องอะไรเช่นเรื่องการสร้างบ้านเรื่องการประกอบอาชีพใช่ไหมความเชื่อเชื่อสิ่งลี้ลับเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจไหม เชื่อเรื่องอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านวัฒนธรรม ไหนสมุดล่ะ เอาสมุดขึ้นมาทำลูก อะไรคะ ได้ลูกได้ นะคะให้เวลานิดหนึ่ง เขียนออกมาด้านความคิดเช่นอะไรบ้างนะคะด้านความเชื่ออะไรบ้างด้านวัฒนธรรมอะไรบ้าง ให้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะฝึกคิดฝึกเขียนเรียนรู้แล้วก็ใช้ความคิดของเรานั้นมาเป็นแนวทางในการตอบเพื่อให้เกิดประโยชน์เรียนแล้วต้องช่วยกันคิดช่วยกันดำรงอยู่ในชุมชนของเราได้อย่างมีความสุขได้อย่างปลอดภัยนั้นเกิดจากการที่เรานำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าต่อชุมชนของเรานะคะ ดังนั้นวันนี้ในเรื่องของการเรียนปัจจัยนะคะใน3ด้านนี้เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของชุมชนก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเด็กๆนะคะและก็อนาคตเราโตเป็นผู้ใหญ่เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนี้นำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้สังคมของเราอยู่อย่างเป็นสุขนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะฝากเด็กๆไปทำเป็นการบ้านให้เรียบร้อยคราวหน้าเราจะได้มาวิเคราะห์กันว่าเด็กๆมีความคิดอะไรบ้างที่ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ